ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี Winya พาเที่ยว พา เอฟ ซี มาที่อำเภอที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย เห็นอะไรมากมายก็คือวัดนะครับ รู้สึกว่าเห็นวัด ที่สวยวัด ที่มีประวัติต่างๆมากมาย นะครับ ขับรถไปที่วัดม่วง พาไปชมวัดม่วง จากวัดม่วงเสร็จมาวัด สี่ร้อย วัดสี่ร้อยที่มาที่ไปเป็นยังไง Winya ยังไม่ทราบนะครับ ยังไม่มีข้อมูลเลย นะครับ Winya ก็เลย จะมาดูว่า มีอะไรบ้าง มีอะไรที่วัดสี่ร้อยนี่บ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีอะไรที่ มีพระ ประวัติอะไรได้บ้าง Winya ก็จะพา เอฟ ซี ไปดูก่อนนะครับ พุทธพุทธประวัติของวัด สี่ร้อยเนี่ยทำไมถึงชื่อวัดสี่ร้อย ที่มาที่ไปต้องมีถูกไหมครับ เดี๋ยว Winya จะพา เอฟ ซี ไปดูครับผม นี่พระเจดีย์นะครับ พระเจดีย์ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูชื่อก่อนนะครับ แต่ที่ Winya เห็นก็คือรูปปั้นต่างๆเหล่านี้ เป็นรูปปั้นนักรบ ยุคสมัยนั้นนะครับ เมืองอ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีแถวเนี้ยเป็นเมือง ที่มีประวัติ ต่างๆนะครับ นี่ นักรบต่างๆ ท่าทาง กล้ามท้องเป็นมัดๆไม่เหมือนคนสมัยนี้ คนสมัยนี้พุงยุยเลยนะครับนะ กล้ามเป็นมัดๆแบบนี้ไม่มีหรอกครับ อ่ะไม่ว่ากันนะครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะ แล้วหันมาเจอพระอุโบสถหลังใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มากเหมือน วัดม่วงเนาะก็สวยเป็นคนละแบบสวยคนละอย่าง แต่มาสะดุดตาไอ้ตรง เนี่ยฐานพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ ฐานพระพุทธรูปตรงเนี้ย เหมือนเหมือนตอไม้นะครับเหมือนตอไม้ มีรูปลิงรูปนกรูป มีรูปนกต่างๆนะครับอยู่ในบริเวณนี้ นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวดูรอบๆเจดีย์ก่อนนะครับ ไปอ่านพระพุทธวัตรต่อ เห็นไหมคนสมัยก่อนจะมีดาบ คนละเล่มสองเล่มแบบนี้คือนักสู้โดยตรงๆเลยนะครับเนี่ยนักสู้จริงๆ แข็งแรงดูขาดู แขนดูอะไรหลายๆอย่างนะครับนี่ นะครับ ชื่อพระเจดีย์นะครับชื่อพระเจดีย์ บรรจุ ดวงวิญญาณ ทหาร สี่ร้อยคนโอ้โห โอ้ ร้องอ๋อแล้วครับ ทำไมเรียกชื่อวัดสี่ร้อย ก็คือพระเจดีย์บรรจุวิญญาณ นะครับ บรรจุ บรรจุดวงวิญญาณ นะครับ ดวงวิญญาณทหาร ทหาร นะครับเห็นไหมทหาร สี่ร้อยคนกอง อะไรนะ กองอามาตย์ใช่ไหมกองอามาตย์ใช่ไหม ขุนรองปลัดชูนะครับนี่ โอ้ร้องออนะครับนะ ผมเชื่อได้ว่า เอฟ ซี หลายท่านคงอยากจะรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเรียกว่า วัดสี่ร้อยก็คือพระธาตุตรงเนี้ย บรรจุ วิญญาณหรือบรรจุกระดูกพระธาตุอะไรตรงเนี้ยของทหารสี่ร้อยนายนะครับโอ้โหนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับ อืมครับผมอ่ะพอจะรู้เรื่องบ้างนะครับพอจะเป็นเรื่องเล่าให้ เอฟ ซี ฟังบ้าง เห็นไหมครับแต่ละวัดแต่ละที่จะมีพุทธประวัติต่างๆมีเรื่องราวต่างๆที่เล่ากันมานะครับ นี่ ประตูด้านหนึ่งของทางวัดนะครับ ด้านเข้ามาคือด้านโน้นนะครับเข้ามาด้านโน้นนะครับ นี่ พระเป็นพระ อะไรเนาะเดี๋ยว พระป่าเลไลหรือไม่นะทรงแบบนี้นะครับ ท่านั่งของท่านแบบนี้นะครับเป็นพระป่าเลไลนั่นเองนะครับ มีพิธีการวิธีกรรมต่างๆก็มีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวไหว้พระอยู่นะครับ มาไหว้ขอพรอยู่เอาเดี๋ยว Winya จะขออนุญาตเข้าไปชมดูด้านในครับมีอะไรบ้าง เนาะ ครับผม เนาะเข้ามาด้านในนี่ก็ โอ้มีเสียมซีเสียมโชค จุดธูปขอพรนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ บริเวณนี้ นะครับน่าจะเป็นพระศิวลีนี่ นี่จำลองเล็กๆมานะครับ ท่านจำลองเข้ามาในจำลอง นี่นี่ นี่เห็นไหม นะครับ นี่ที่จำลองมา ก็คือพระศิวลีว่าวัดป่าเลไลนี่วัดป่าเลไลแบบนี้นี่จำลองมาอย่างนี้ นะครับเข้าไปดูองค์ใหญ่ๆจริงๆครับ แล้วก็นี่เป็นเวลาห้าโมงแล้วนะ ยังมีนัก บุญ มาร่วมทำบุญกันอยู่นะครับ นี่ อืม นี่ครับ สาธุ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  นี่นะครับ วัดป่าเลไลนะครับ เดี๋ยวดู ตัวนี้คืออะไร ชงปีหกห้าวอกมะเสงกุลขาน ขอพรหลวงพ่อใหญ่ ประนมมือเดิน วนสามรอบ วนตามลูกศร ท้องพระพุทโธท่องพุทโธพุทโธ ทุกรอบนะครับอ้าวนี่ครับ เป็นที่มาที่ไปหรือเป็นความเชื่อ ของ นะครับเป็นความศรัทธาความเชื่อของ นักบุญนะครับนี่บาทแต่ลูกนี่ใหญ่มาก บาทลูกนี้ใหญ่มากนะครับ แม้แต่พระคุณเจ้าก็มาไหว้ขอพรนะครับเป็นไหม ที่ท่านนะครับ ก็ด้วยความศรัทธาพระพุทธศาสนาของเราก็ต้อง สืบทอดกันไปนะครับ เดี๋ยว Winya จะขออนุญาต เดิน อวยพรขอพรก่อนนะครับ ครับ ก็เป็นความรู้ความศรัทธานะครับ วิธียกช้างอะไรนี่ครับ ตามนี่เลยนะครับ Winya ก็ได้มาร่วมไหว้ขอพรแล้วก็เดินรอบอย่างที่ อ่า ทางวัดบอกนะครับว่าให้ปฏิบัติยังไงนะครับ ขอบอกตรงๆว่าวัด สี่ร้อย ก็คือที่มาที่ไปก็คือวิญญาณหรือกระดูกนะผมว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณของทหาร ทั้ง สี่ร้อย นายที่บรรจุกระดูกอยู่ข้างในเนี้ย คือนักสู้อ่ะพูดง่ายนะครับนักสู้นั่นเองนะครับ สี่ร้อย นายอยู่บริเวณนี้นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าชื่อว่าวัด สี่ร้อย นั่นเองนะครับ อยู่ที่ อ่าน่าจะเป็นอยู่ในเขตวิเศษชัยวิเศษชัยชาญนะครับเพราะว่าติดติดกันนั่นแหละ ใกล้ๆกับอ่าวัด อ่าวัดม่วงนะครับ ใกล้ๆกันนะครับไม่ไกลนะครับขับรถมานิดเดียวก็ก็ถึงนะครับก็ อยากให้พี่น้องมีโอกาสมาไหว้ขอพรก็ลองมาดูนะครับวัดสี่ร้อย อยู่จังหวัดอ่างทองนะครับน่าอยู่ในเขตวิเศษชัยชาญนะครับ ติดติดกันใกล้ๆกันนะครับขับรถมาไม่ถึงสิบกิโลหรอก นะครับลองมาดู นะครับนี่บริเวณวัดท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนี่เลย นะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากก็ มาเที่ยวเห็นบรรยากาศแบบนี้ หรืออ่าสถานที่แบบนี้สวยๆอย่างนี้หรือ ใครอยากจะมีจิตศรัทธาทำบุญอย่างนี้ก็ลองมาดูนะครับ ลองมา ดูมาไหว้ขอพรดูนะครับมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ วัดสี่ร้อย ที่มาที่ไป น่า น่ามา ศึกษาเรียนรู้ จริงๆนายพาอานักรบเหล่านี้มาจากไหนอย่างไรนะครับ ถ้ารู้อยากจะรู้ลองมาสอบถามดูนะครับ ลองมาสอบถามดู นะครับ นี่เห็นไหม พระเจดีย์ตรงนี้ นะครับลองมานะครับถ้าท่านมีโอกาสหรือ ใจบุญสุนทานหรือใจบุญจิตมีจิตศรัทธาอยากสร้างอยากทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลมาไหว้ ขอพรพระ ป่าเลไลที่วัด สี่ร้อย จังหวัดอ่างทองนะครับน่าเป็นอำเภอวิเศษชัยชาญนะครับเนาะ ครับ Winya ไม่มีอะไรมากก็อยากจะ ขอเรียนเชิญนั่นแหละนะครับขอเรียนเชิญ เอฟ ซี งานมีโอกาสลองมาไหว้ขอพรดูนะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมาก ได้มาเที่ยวชมแล้ว นะครับก็ มาไหว้ขอพรมากราบไหว้ขอพรท่านมีต้นไม้ตะเคียน ขอหวยนะครับดูมี อะไรเยอะแยะเลยนะครับก็มีชุดไทยชุดอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาไหว้ดูนะครับผมมีอยากพาเที่ยว พา เอฟ ซี มา ไหว้ถ้ารู้ที่วัดไหนที่มีประวัติประวัติต่างๆนะครับ ก็อยากพา เอฟ ซี มาเที่ยวดูนะครับอ่ะไม่มีอะไรมาก Winya ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามถ้าคลิปนี้มีความรู้ได้ประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ